กาแฟแล้วค่ะ
เอาลาเต้เย็น
ค่ะ
สองแก้วค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ
ชาเขียวเย็น
เอาอย่าง
รวมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวจ้ะ
สามรายการหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ มี Blue Card ไหมคะ
มีไหม ไม่ ไม่มี นี่ก็เขาเลี้ยงเพื่อเติมน้ำมันรถ
ก็เป็นซีวชัดมา
อืม แป๊บนึง
ที่พูดมาทั้งมวลทั้งมวลนี่ไม่ได้ให้ดราม่ากันนะคะบอกความจริงเนาะ
บอกเข้าใจ พูดให้เข้าใจ ไหน
เอี่ยง ลงคลิปมันเหรอ
อืม
ลงหนึ่งบ่ล่ะ
มันมันหาย
อ๋อมันเด้งออกใช่ไหมลงในเพจใช่ไหม
ใช่
ไปลงน้ำโตสีเท่าอ่ะที่ห้องบอกอ่ะ
เนี่ย
ชั่วโมงมันผ่านยัง
ยัง
ครบยัง สี่พันชั่วโมงอ่ะ
มันต้องสี่พัน
คนติดตามหมื่นหนึ่งหมื่นผู้ติดตาม
หมื่น
ผู้ติดตามหนึ่งหมื่นแล้วก็ชั่วโมงระยะเวลาการดูสี่พันชั่วโมง
สี่พัน
ตอนนี้เพจนางก็เริ่มจะประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็ดีใจกับหญิงด้วย ก็เนี่ยแหละตอบ คอมเมนต์ไปคอมเมนต์นึงเนาะว่าทำไมอกหักแล้วทำไมไม่อยู่บ้านอยู่กับลูกลูกก็มีพ่อแม่ก็มีเอาอยู่ก็ส่วนอยู่ค่ะหาเงินก็ส่วนหาเงินเอออยู่แต่กับเพื่อนสนุกสนานจังเลยเหมือนไม่ได้เสียใจ
หนูอยู่แต่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปเนาะ
เอาอยู่บ้านไม่ได้เงินเนาะ
นั่นแหละ
ผมมาข้างนอกมาถ่ายคลิปมันก็ได้เงินเด้
ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู
อยู่บ้านลูกไปโรงเรียนแล้วก็จักสิอยู่กับไผแม่นบ่
ใช่บ้านก็เงียบเราไป
แม่กับ แม่ก็ไปทำงานแม่เอ่อแม่จ๋าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิง แล้วก็ งานงานรัฐ <laughs> งานรัฐงานหลวงหลายคักแม่นผู้ใหญ่นี่มันบ่คืออบตเดะผู้ใหญ่บ้านนี่รับหน้าที่งานหนักนะคะโครงการนั้นโครงการนี้อันนั้นอันนี้หลายแรง
งานหลานงานหลวงหลาย วันนี้ก็ยากมื้อนี้เข้าไปหาแล้วก่อนจะมา
แม่น ทำไม
แม่ไม่อยู่แม่เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอสมแล้วก็ไปอันฉีดวัคซีนไหม
เออ
หาคน
คนติดโควิดแล้วก็ยากก็ไปดูแลกันเทิง
นั่นแหละ
นั่นแหละ ผู้ใหญ่นี่แทบสิบ่มีเวลาอยู่บ้านเลยค่ะเอาตามตรงเนาะพอ
พ่อก็บ่อยู่
พ่อก็ไปอยู่พ่อก็ไปเฝ้าสวน เพราะว่าเลี้ยงหมู
ไปเลี้ยงหมู
เกียหมู
ให้อาหารหมู
ให้อาหารหมูก็บ่มีคนอยู่บ้านอ้าวลูกก็ไปโรงเรียนแม่นบ่ล่ะ
ใช่
ก็มาหาหมู่ก็มาถ่ายคลิปมาหาเงิน อยู่บ้านมีแต่กินกับนอนตั่วแม่นบ่สิให้เว้าร่อนหยังแท้เออคันรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านก็บ่ว่าดอกนอนกินนอนใช้อยู่บ้าน
ใช่พ่อแม่รวยก็ไม่ว่า
ทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันไป แต่ว่าหน้าที่ของแต่ละคนมันบ่คือกัน มันสิมาบอกว่าทำไมต้องอย่างนู้นทำไมต้องอย่างนี้ทำไมไม่ move on ทำไมไม่นู่นนี่นั่น นี่แหละค่ะ
เชื่อเหอะไม่มีใคร move on ได้เร็วเหมือนเราหรอก
อ่า
บ่แม่นว่าบ่เสียใจเดะ
แม่น มันก็เสียใจเบิดซุคนแหละผัวถิ้มทั้งคน
มันก็เสียใจนั่นแหละ
ในฐานะเราหมู่เป็นหมู่เออเราอยู่นำกันสนิทกันมาเราก็ยังแบบรู้สึกว่ารู้สึกน้อยใจนะเออ
อยู่ด้วยกัน ใช่
นั่นแหละ ก็ไปไสมาไสนำกันเห็นบ่เออ มาคนหนึ่งแต่คนหนึ่งไม่มาเนี่ย มันมันรู้สึกวงเวงอะ นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เนี่ย เหมือนมันมาเหมือนเขามานำกันสามคนเนาะปกติเราต้อง
อืม อ่า แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ <laughs> ก็เพิ่นว่าอั่นแนะนำกับเสี้ยมมันก็เส้นกันบางๆแม่นค่ะ เสี้ยมกับเสือกับเส้นกันบางๆคือกันนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะอืมถ้าเป็นพี่น้องข้อยนะข้อยสิบอกปะมื้อละห้าคนส่ำผัว
อืม
บ่ดีก็หาใหม่ข้อยสิว่าจั่งซี้แต่อันนี้ข้อยบ่เว้า เห็นว่ามันเป็นหมู่กันเอออยู่นำกันมาโดนก็ค่อยค่อยเว้าค่อยค่อยจากันมีบ่หยังปัญหาหยังก็มาเว้ากันให้มันเข้าใจ
อืม
เออ นี่แหละถ้าเป็นพี่น้องข้อยจริงๆนะข้อยสิว่าโอ๊ยส่ำผัวปะมื้อละห้าอย่าให้เว้าร่อนเด้อ เอฟ ซี แฮ่งแต่บ่รู้จักอ้อมนำค่ะ
บอกตรงๆคนตรงๆ
<laughs> ผู้ชายคือกันถ้าเมียมันบ่ดีก็ปะเอามื้อละห้าคือกันค่ะ
อืม
หมู่เจ้าต้องเสียใจดอกแม่นบ่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายเออคันคันว่าเมียบ่ดีคันว่าผัวบ่ดีก็ปะเอามื้อละห้ามื้อละสิบพู้นบ่อึดบ่อยากสมัยนี้แม่นบ่ข้อยเว้าถูกต้องบ่นั่นล่ะค่ะเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี่มันก็เป็นของคนสองคนที่เขาสิตัดสินใจเองว่าสิเอาจั่งใดเราตัดสินใจแทนบ่ได้ดอกสิไปเสี้ยมเขาบ่ได้เขาก็มีสมองคือกันมาว่าเราเป่าหูจั่งซั้นจั่งซี้เบิ่งสิเป่า ที่อยู่นำกันดู๋ดู๋บ่แม่นหยังดอกอยากให้มันมีเงินอยากพามันไปถ่ายคลิปอยากให้มันถ่ายคลิปเหตุผลที่ที่ที่เอิ้นช่างเอี่ยววาจานี่คือว่าบ่ค่อยเฮ็ดงานบ่ค่อยถ่ายคลิปนะก็นี่ก็พยายามเออชวนหมู่ออกมาถ่ายคลิปเพื่อสิมีรายได้เพื่อสิได้ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ส่ำนี้อะค่ะบ่มีอิหยังเลยงวดรถก็มีกันทุกคนนั่นแหละงวดรถน่ะแค่อยากจะชวนกันออกมาถ่ายคลิปเออเอาส่ำนี้ล่ะค่ะก็ใช้ได้แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอยู่กับช่องสาวรักดั้มซิ่งค่ะสวัสดีแฟนเพจรักนะ
หาเงินมีรายได้
Channel ด้วยค่ะวันนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะเดินทางมากับสองร้อยกิโลนะมาถ่ายคลิปทีมงานทีมงานหยังบ่ทันละรู้เลย
<laughs>
ยังรอคิวอยู่ค่ะยังรอคิวอยู่ไอ้ดมไปกับผู้สาวได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว
ไปโดนเหรอดิ
โดนแล้วเขาไปของน้าเขาไปซื้อกาแฟกันประมาณเกือบชั่วโมงอะ
อ๋อรถหนักเขาออกทางนี่จิ
สงสัยจะใช่เพราะว่าทางมันแคบไหม
อืมรถเปล่าออกทางนี้
แต่ว่าบอดินเขาอะผิดพลาดอย่างแรงไปน้ำเขาก็ได้ป้าเฮาอันมันจะยังแห้งขึ้นมาเครื่องเคียง
เดี๋ยวรอรถหนักคันนี้ก่อนมันไปทางไหน
เราเรามาผิดทีมงานนะคะ <laughs> มาผิดหมอง
ไปว่าอีสองตัวนี้คือผู้ใดออกทางไหนสู
มันนั่งอย่างดี มาผิดทีมงานทีมงานก็โคมมาสู
พอตื่น
งงเลย
อันนี้นะ
แต่ดุมโทรมาเอ้าคือใส่กันคือว่าเห็นก็เลยมานั่งถ่ายอยู่บ่บ่ดินอยู่ไสก็เลยว่าแมคโครสองคันนี่บ้าติทีมงานเขาอันโคมาสูนี่สีเหลืองๆนี่เพิ่นว่า
อ๋ออันนั้นสีฟ้า
เฮ้ยกลับคืนตัวเฮาหน้าแตกเลย
เป็นทางบอกแบบยากเลย
อืม นี่ ห้องข้างนี้แหละ ไปกลับรถนะ โอ้แต่ว่าทีมงานเขาใส่ดินเยอะมากเลยนะเขตนี้น่ะ
นี่
เธอเจ้าบัตร
กลับรถยังไงตรงนี้ได้ไหม
นู้นตรงนู้นแหละ ตรงนี้แคบเกินเจ้ามันจ้อ
เขาแนมหนา
มาแบบมั่นใจมาก ตะขามา ไอ้ดมเป็นคนขับขากลับกันอาจจะเป็น โซโล่กับเจจานแหละ
สโลขับกลับนะคะ เราไม่รู้ทาง
เหรอ เหรอจ้าที่รัก
อิหลีนอนรับสุดทางเนาะ
ห้องกันนอน คือยังอดเรานอนมาสามมือสามคืนนี่ อันนี้วันนี้บอกตามตรงนะคะ โซโล่โซโล่ไก่ดมกันนี้งานศพมาดิ งานศพ
ดีงานสูงญาติพี่น้องมาก
เออน้าแท้ๆของตะดมนะ เมื่อเช้าเพิ่นก็ไปบ้านงานมาเลยแต่ว่า เสียงแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเราก็ไม่ได้ไป เมย์ไป โอ้คืนคืนนี้พรุ่งนี้ เผาวันพฤหัส ก็คงจะมีเวลามาแต่วันนี้นะคะ ก็อาจสิได้สุมหัวกันอยู่แต่ว่า สิแวบมาหาเยี่ยมเยี่ยมเยียนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ติดงานศพคือว่าพี่น้อง เพิ่นเป็นคุณครูเนาะ เกษียณ เป็นน้าของตะดม ญาติพี่น้องแท้ๆ
ไปตอนตก
โอ้ยเบิ่งงาใหม่ เบิ่ง ทางคุ้ยตัวนี้อีหลี ไม่ใช่ลูกหลังนะมันเป็นทางเกวียนอะ ภาษาบ้านๆเฮาเอิ้นทางคุ้ยเนาะ
แมน
ทางเกวียน
ใช่
ไม่ทำเลบ้านเขามันเป็นที่ที่ที่ไร่เนาะ ไม่เชิงที่ไร่ที่สวนว่ามันที่สวนเนาะเบิ่งว่า เนี่ยที่สวนนะคะ
บ้านเขาเฮ็ดอีหยังคะปลูกมันปลูกหยังคือบ้านเฮาเนาะ นี่เด้มีมัน
มันเป็นประมาณโคกไหม
อืม
เนาะ โคก นั่นดีวัด ทางหัวอยู่เสียงไมโครคืออยู่นี่แต่ว่าบ่แม่นไปติดผิดทีมงานว่าซั่น
ไปทางไหนล่ะบัดนี้
เฮาก็เลี้ยวกับคืนล่ะไปบ่อดินนั่นแหละหม้องเทดินนั่นแหละดมว่า ทางมันสิลายแฮงเฮาบ่ต้องเอารถเข้าไปย้านงาไม้มันขูดเพิ่นว่า
อันนี้ก็ถือว่าขี้หายแล้วดิ
ขี้หายแฮงขี้หายกว่านี้อีกแกว่า ไป เจ้าเบิ่งซ้ำสิได้แต่ละคลิปแต่ละหมู่ กว่าจะติดต่อสาวๆได้แต่ละคนไม่ใช่เรื่องยากนะสาวขับรถบรรทุก เข้าวัดเลยจ้ะนี่ อืม แม่น แต่ว่าวัดนี้ใหญ่เนาะ เดี๋ยวขวาเฮา ไป
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จัง
นี่ไงมีอันนี้ด้วย
นี่เขามีปล่อยปลาด้วยไหมที่เธอว่าอยากปล่อยปลา
อุ้ยนกด้วยเธอ
อืม ถ่ายคลิปก่อนแล้วมาถ่ายรูป ตรงไป ตรงไปกันเลย พระลังจะโอ้ยโยมนี่มาหยังน้อมาจบรักของวัดบ่น้อ แอบแอบแถวนี้นะฮะ
จอดตรงนั้นไหมหรือจอดในวัด
เออ จอดตรงนี้แอบแอบข้างนอกก็ได้
ในตรงหลุมเนาะ
อืม อืม จ้ารถดำพ่อใหญ่นั่นตัว
นี่
เออเราแนมมูเฮาอยู่
เออ
<laughs> น่าอายมากไปผิดทีมงาน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด บูรณสิทธิ์พระเจ้าใหญ่ผือบังนะคะ โอ้